ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ในแมปที่ชื่อว่า Big Paintball นะครับ ก็จะขออธิบายก่อนนะครับว่าเกมเนี่ย คือปืนคุณจะแรงแค่ไหนเนี่ย แต่ว่าถ้าโดนนัดเดียวก็คือตายได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลย อ่ะแล้วก็มาอยู่กันในด่านแล้วครับ แต่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้เก่งมาก แล้วดูปืนผมดิ เรียบร้อย ปืนผมค่อนข้างอ่อนนะครับเฮ้ย ที่เห็นหน้าเขียวๆนี่คือทีมของเรานะครับ ถ้าใครไม่มีเราก็ต้องยิงนะครับ เนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาไม่ยิงผมดูดิ เดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนกัน เอาไม่เจอใครเลย แย่มากนะครับ โอ้ยปืนนี้รัวมาก นี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว โอ้แล้วทีมผมดูมายำหน้าบ้านเขาดิ เขาไม่ต้องเกิดกันเลยอะทีมผมมายำหน้าบ้านเขานะครับ เขาไม่ต้องเกิดเลย ฐานเขามีใครออกมาได้ไหมนี่คนนี้คนนี้คนนี้ เรียบร้อย ผมก็จะดูอีกนะครับ ว่าจะมีใครรอดออกมาไหมนี่นี่นี่คนนั้นคนนั้นคนนั้น เรียบร้อย โอ้โหเล่นเป็นไหมเนี่ยนายอ่ะ <laughs> โอเคครับก็จะดูว่านี่นี่นี่คนนี้คนนี้นี่เยี่ยม เยี่ยม ปืนผมค่อนข้างรัวนะครับ โอ้โหรัวไงก็แพ้อยู่ดีว่ะ นัดเดียว เหลี่ยมเขาดีกว่า แมปนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับเนี่ย นู่นนู่นเพื่อนผมตายอยู่นู่น อยู่ไหนหมดวะ เรียบร้อย โอ้โหลอยหลัง อะไรวะ เฮ้ยผมมีป้อมปืนแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ตั้งสักที นู่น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  เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวผมจะตั้งป้อมปืนที่หน้าบ้านเขานะครับ เขาจะได้ไม่ต้องออกมาเลย ป้อมปืนก็คือว่าเหมือนมันจะช่วยเรายิงอะครับ ก็นัดเดียวเหมือนกัน ก็คือโกงๆนะครับ แต่เกมนี้มันก็ผมว่ามันก็สมดุลอยู่นะทุกคนนัดเดียว สนุกดีจบไวด้วย นี่ไงล่ะ ตั้งก่อน ตรงนี้เลย เนี่ยป้อมปืนเขาก็จะช่วยผมยิงนะครับ อือหือ นี่ผมได้ป้อมปืนอีกอันหนึ่งละข้างล่าง เห็นไหม ตรงตัว X อะ ถ้าสมมุติเรายิงครบตามที่เขากำหนดเราก็จะได้ป้อมปืนนะครับ นี่ป้อมปืนผมแตกเรียบร้อยไม่เป็นไรตั้งใหม่ ตรงนี้เลย โอ้โห ผมยิงเขาไม่โดนได้ไงวะ ป้อมพังกัน เรียบร้อย ป้อมพัง โอเค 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 เรียบร้อย เรียบร้อย double kill เรียบร้อย โอเค มีตรงไหนอีก เดี๋ยวผมต้องหานะครับ ข้างบนนี่แหละผมว่า อ๋อนี่มันป้อมผม เรียบร้อย เขายิงผมโดนได้ไงเนี่ย ก็ได้เงินมานะครับ เวลาเราเล่นจบด่าน หรืออะไร หรือ level up โอเค level up นี่ผมได้โดรนแล้ว ผมใช้โดรนก่อน โดรนมันก็จะอยู่บนหัวเราอย่างนี้นะครับ มันก็จะช่วยยิงเหมือนกัน แต่มันเคลื่อนที่ได้ มันก็ต่างกับป้อมนิดนึงนะครับ โอเค ผมจะตั้งไว้ตรงไหนดี ตรงนี้เลย โอ้โห แหลกๆนะเนี่ย แหลกๆนะเนี่ย นู่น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  เรียบร้อย คือลูกกระสุนมันจะย้อยลงนะครับ มันไม่ไปตามเป้า คุณต้องเล็งกันเอาเอง แปว <laughs> มีเสียงตลกเลยนะครับ จุดม่วงๆก็คือศัตรูนะครับ เราต้องไปยิงเขา นู่นนู่นนู่น ยิงดักเลย ถ้าออกมาโดนแน่ เฮ้ย ผมว่าเขาไปแล้ววะ เรียบร้อย โอ้โห อยู่คนนั้นอยู่ในป้อมแล้วผมจะยิงไงอ่ะ เขาอยู่ในบาเรียนะครับ ดูดิเขาอยู่ในบาเรียผมจะยิงไง ขี้โกงว่ะ <laughs> เปล่าแล้วครับ แต่ว่าทีมผมดันไปถึงฐานเขานะครับ เขาก็อยู่ในฐานอย่างเงี้ย อ่ะผมได้ป้อมแล้ว เดี๋ยวตั้งป้อมหน่อย เร็วๆเพื่อน นายนำไปเลย นู่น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  โอ้โห เพิ่งเกิดตายแล้วเขาว่า ไม่โดน โอ้โห นายเพิ่งเกิดอะอะไรอะ เฮ้ย อะไรวะ ขึ้นไปบนบ้านเขาก่อน เรียบร้อย โอ้โห บางทีผมก็สาดไม่ไหวนะครับ <laughs> เล่นไม่ค่อยเก่ง ไม่เป็นไรครับ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้เอง เดี๋ยวป้อมปืนผมยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ครับ แต่ก็ไม่ใช่ป้อมปืนผมนี่ โอ้ เขาหายไปไหนกันหมด เรียบร้อย โดนเลย ผมก็เอาโดนครับ โอ้ย เดี๋ยวเขาอยู่ในบาเรีย อะไรวะ เรียบร้อย เขาอยู่ในบาเรีย ผมจะเอายังไง ผมจะเอายังไงดี โอ้โห เจ๊คนนี้ เจ๊คนนี้ตลอด เจ๊คนนี้ตลอด โคตรเซ็ง นู่นนู่นนู่น ออกมาดิ ออกมาดิ อะไร จะยิงเพื่อนกูเหรอ โอ้โห ปืนเขาดีกว่านะครับ แต่ก็นัดเดียวอยู่ดีอะ ถึงปืนดีกว่า อุ้ย มีคนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งครับ เจ๊ โอ้โห เจ๊ มันไปละ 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 เรียบร้อยไม่ได้เกิดหรอก ล่วง เจ๊คนเดิม <laughs> เจ๊คนเดิม คนเดิมเลยนะ เดี๋ยวมีคนเข้ามา เจ๊คนเดิมตาย โอ้โห โดนป้อมยิงนะครับ เขาตั้งป้อมอยู่หน้าบ้านกันเลย มา 60 วิสุดท้าย เฮ้ย อ๋อ นึกว่าเขาหมอบ เกมนี้ไม่มีหมอบ ข้างบนแน่ เห็นอย่างเงี้ย โอ้โห 2-1 นายยิงอะไรอ่ะเพื่อน เรียบร้อย เราก็ยิงอันนี้เขาได้นะครับ ยิงป้อมเขา ก็จะได้เงิน เรียบร้อยเจ๊ เรียบร้อย โอ้โห เขาเพิ่งออกมาพอดี หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาเรียบร้อย โอ้โห มาทีหลังตัวเองอยู่ที่3นะครับเนี่ย FFA ไป เก็บตังค์ซื้อปืนไหนดี เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ปืนไหนที่มันรัวๆบ้างนี่เหรอ นี่เลย ปืนคู่ ไม่ค่อยแรงครับ แต่ว่าได้อยู่ นู่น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 เรียบร้อย โอ้โห ปืนไม่รัวไม่แรงไม่เร้าใจเลยนี่ โอ้นี่ก็ไม่ค่อยแรงนะครับ มันต้องแบบรัวๆรัวๆตึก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 เรียบร้อย มีคนเข้าไปในฐานผมคนหนึ่ง ผมให้เพื่อนจัดการ เรียบร้อย โอ้โห ไม่มีใครเรือปืนเหลือง ผมว่าจะซื้ออยู่ตะกี้เนี่ย เห็น และเห็นผู้หญิงเขาใช้แล้วมันไม่รัว ผมก็ไม่เอาละ โอ้โห ยิงแบบมัวๆโดน โอ้โห ได้คุณผู้หญิง เดี๋ยว เอาปืนนี้มารัวสุดละ เข้ามาแล้วนะครับ อยู่นี่ไง ตาย เรียบร้อย ไม่มีใครผ่านไปได้ มาเหอะ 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 เบคอนตายนะครับ อยู่ไหนวะ คุณผู้หญิงตาย โอ้โห โอเคนะครับผมว่าวันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับ